สบายดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เบิ่งดอกคูณพี่น้อง สวัสดีที่ดอกคูณ คือชีวิตและคือลมหายใจ สวยมาก สวัสดีที่บ้านหลังในเรานะคะ เข้ามาดูพี่ชายยกบ้าน สบายดีเด้อพี่น้อง ตาไปเข้าโรงเรียนบ่ สบายดีป้าลุงดู วันหยังมื้อนี้นะ ฮะ ไปเข้าโรงเรียนบ่ โอ้ย สบายดีป้าลุง อันนี้คือบ้านหลังในนะคะ บ้านบ่าวปีชานะคะพี่น้อง ดอกคูณก็งามงาม สวัสดีตอนเช้าจ้า ออกมาเบิ่งอ้ายยกเฮือน เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่พี่น้อง เพราะเฮือนหลังเก่ามันแบบว่า มันหลายปีตั้งแต่ น่าจะประมาณเกือบ 30 ปีได้ เพราะว่าตั้งแต่นางฮักฮู้ความพู้น อ้ายใหญ่ปลูกเฮือน ปวกกิน ดอกคูณงามๆ ก็เลยจะทำหลังใหม่เป็นโมเดิร์น ไปดิป้าลุงดูฮะ ไปป้าลุงเลย มื้อใดแม่ออกมา มื้ออื่นบ่ มื้อแลงบ่ เพิ่นปลูก เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนหลังใหม่จ้า เป็นบ้านชั้นเดียว เป็นโมเดิร์นนะคะ ที่จริงเพิ่นมีดินอยู่นอก ทั้งกว้างทั้งงาม แต่เพิ่นหักยังมาเฮ็ดอยู่ใน ต้องใส่ไว้ให้ลูกดินอยู่นอก เฮียนบ่ได้เข้าบ่ติ อาทิตย์บ่ เอาคนละลงมื้อลงเวร สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
จะทำบ้านสามห้องนอน เพิ่นว่าก็สิหลังใหญ่เติบเพิ่นละ สามห้องนอน เบิ่งเสาเป็นตาต่ำแท้ เราจักเมตร เราคือเป็นตาต่ำแท้
ฮะ
จักเมตรหน่อย แต่คานไปได้จักเมตร คือเป็นตาต่ำแท้พี่บ่คาน ต่ำหลายก็บ่งามเฮือนโมเดิร์น
โอ้ 5 เมตรนี่เนาะ
จักเมตร
5 เมตร
ต่อ
มันก็ดังอยู่เด้
เห็นอยู่นอกบักงามก็บ่เฮ็ด ไปเฮ็ดบ่อนเก่า
มันบ่พกเนาะ มันจะอยู่
โตดินเพิ่นเลยงาม มันก็กว้าง หลอกแหลก
คนอยู่ไส
ไว้ให้ลูกเพิ่นบ่
ผมมาอยู่หน้าอยู่ครับ
เอาไว้ให้ลูกเพิ่นบ่
ไว้อยู่นั่นเด้อ ตั้งนั่น
กินอิ่มพอแฮง ปลาหยัง ปลาขึ้นบ่ ปลาซีขึ้น
ย่างได้ว่าหนูบ่ลงวัด
ได้โต ได้จักโล ได้จักโล
มันนาเราได้ปลาสองตัว
อันนี้พี่สาวนะคะ ส่วนพี่ชาย พี่สะใภ้
กินอยู่ดิ ลูกจานกินแล้ว หิวข้าวซะบ่ มากิน หิวข้าวได้มันยังย่อเตา
ได้ไหมคือเก่าบ่
แล้วเราพะโล้กันเราที่จะเป่าเตามากินไปนะลูกจานกันเดียวนั่น แล้วแล้ว
เฮ็ดโครงไม้บ่เป็นหยัง โครงไม้หรือโครงเหล็ก
เหล็กไม้ไม้
โครงเหล็กในปวกจะบ่กิน อ่ะ แพงแต่ละเส้นหนึ่ง
มีเงิน
แล้วอยากกิน
ไม้เอา
เหล็กเส้นหนึ่งแพงแต่ละ
วันเขา
เออ ไปเลย สามห้องนอนนะคะ กำลังจะยอบ้านจ้า บ่เคยมาเบิ่งข้างหลังจักเทื่อ คิดว่ามันแคบ แต่แล้วมันก็กว้าง เวลาถมดินเบิดแห่งกว้างเลยนี่ แต่พอเราจะบอกไปอยู่นา คันถมเบิดเพียงกันเบิดมันก็บ่กว้างๆ ได้ บ่แม่นแคบๆ เอาละคิดว่ามันแคบ บ่เคยเข้ามา
ซื้อเขาอีกตัวหนึ่งทางออกเขา
ฮะ
ซื้อ
แล้วก็
ซื้อออกไปทาง
ก็ฮอดทางแล้วมันเป็นแลนเขา
โอ้ย มันบ่ฮอดทาง ฮอดอยู่วัดเลยได้
อ๋อ หลังสีดำนี่ก็พอดีงามนี่แหละ
บ่ ซื้อออกไปทางออกเลยเฮ้ย
เป็นทางออกมันบ่
จ้างกระบะมาเลย
โอ้ย หาจะจ้างยังเหนื่อยก็มี สิไปจ้างคนเหนื่อยไปยัง
<laughs> บ่เคยเบิ่งข้างหลังจักเทื่อ มันกว้าง บ่ได้คิดว่ามันกว้างปานนี้เด้
แล้วจะว่ากับเฮือน
เบิ่งคือว่าแคบๆ เพิ่นคือสิมาปลูกเฮือนอยู่บ่อนจ้อๆ แท้ว่า มาแล้วมาเบิ่งเพิ่นว่าบ่กว้างๆ นี่ เฮ็ดได้เฮ็ดทางออกเลยแบบนี้
บ่ สิกใส่กันนั่น ดินเรือชุดนี้นะ จะให้เรือยาวไปเลย ให้มันมานี่
อ๋อ สิกใส่กันบ่ ให้มันเป็นทรงบ่ ให้ดินมันเป็นทรงไว้มันแหลม ก็งามได้เต็งก็ว่า ก็จะได้หัวงามเลย บ่เคยมาอยู่ข้างหลังเทื่อว่าดินมันกว้าง เออ คันถมอีหลีเราได้เฮือนสองหลัง พุทธเว้านี่นะ
นี่ใครอยากอยู่ใกล้นี่ ฮะ นี่ใครอยากอยู่ใกล้
มันบ่แปนละคือแคบ พอมันแปนแล้วมันกว้างๆ หนึ่งเนาะ แต่ก่อนคิดว่ามันแคบบ่ จริงๆ แล้วมันกว้างๆ หนึ่ง
แล่นเห็นแล้ว ยามมื้อเช้ามันแล่น ยามมันวัดกินใหญ่มันแล่นเห็น แล่นภาพภาพ เห็นมันบ่มีหยัง ดินหกนี่เลย
จริงๆ เอากลางกับไอ้เรือสิกใส่กันนี่งามเด้ดินนี่ บ่กันสิกนี่งามเด้ข้อยว่า เพิ่นก็สิได้ออกมานี่กว้าง สิกไปน้อยเดียวหนึ่ง ดินก็สิเป็นรูปเป็นร่าง มุมนี้มันได้อยู่แล้วฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มันได้อยู่แล้ว สิกน้อยเดียวฝั่งนี้ สิกตัวนี้กับสิกไปนี่ ดินมันเป็นแหลม มันบ่งามใด บ่คือดินอันนี้ใด แม่น ดิน ของแพงก็สิตาย เพิ่นบ่ได้ทุบออกบ่ โทที่เพิ่นนะ
ฮะ
ห้องส้วมบ่ได้ทุบออกบ่
ทุบออกให้ช้าก็ถมแล้วแหละ มันถมดินอยู่
บ่
มันถมสูงบ่สูง
บัดอันนี้ได้สะท้อยได้ซะ บ่เจาะ บ่ทุบบ่
ไป
เจาะท่อนี่ทุบลงตะบะ
โอ้ย มันก็ถมเลยเลย ถม
มันจะเกี่ยวกันกับถมเลยอยู่แล้ว มันจะเพิ่ม
มันบ่เป็นโพรงล่างบ่
โพรงมันได้พื้น
บ้านชั่วคราว
แต่ว่าในซ่าน้ำตะบูนนานพัน โอ้ย ยังบ่นัดแต่วานแท้ละบอกโทรแต่เช้าวานผู้ใด
เพิ่นสิเฮ็ดสามห้องนอนนะคะ
โทรแต่วานผู้ใดโทรหา
บ้านโมเดิร์นสามห้องนอน ก็สิหลังใหญ่เติบไปแล้ว ก็สิใส่ไม้เก่า ปวกกินหลายบ่ ถ้าปวกกินแต่เพิ่นจะเฮ็ดใหม่มานี่นะ จะได้เฮือนดินสัตว์เดียวไปเฮือนโมเดิร์นบ่
มันบ่อึดเงินเฮ็ด มันก็เฮ็ดแหละ
เฮ็ด <laughs> ก็พอเฮ็ดอยู่ เฮือนเดี๋ยวนี้มันแม่น 20 เกือบ 30 ปี หรือว่า 20 กว่าปีเลย ตั้งแต่ข้อยยังน้อยๆ 20 ปลายแล้วเนาะเฮือนเนาะพี่นาง
ฮะ
20 กับ 30 ปีแล้วเฮือนนี่เนาะ เฮือนหลังเก่านี่ เท่าไหร่ก็
27
27 แม่น เขาก็ว่าประมาณนี้
แต่บักซ่ายังไม่น้อย
คุ้มอยู่ดอก เฮ็ดใหม่ก็ได้ เพราะปวกมันกิน
ปวก
ใส่โครงเหล็กไปเลย จะได้
เอาเงินมาแต่ไส ถ้าบอกบักหลาได้เงินได้
ขายดอกไม้มันหลาย
บักหลามันจะขึ้น
เหล็กก็ได้ขึ้นแต่แพงเธอเดี๋ยวนี้นะ
เหล็กนะ
แพงหั้นแหล้ว แพงก็แพงขึ้นนับมื้อ สามห้องนอนในหลักล้านเอาไปอยู่นะคะ ของทุกอย่าง
ห้องนอนได้เฮ็ดทั้ง เฮ็ดแถวนี้ห้องนอน ยังอีกเสาหนึ่ง ไปเวลาไปกินข้าวนะแท้
คือบ้านพี่ชายคนโตนะคะ คนใหญ่สุดของบ้าน บ้านอายุ 27 ปี มาเฮ็ดเป็นเฮือนโมเดิร์นบัดนี้ ที่จริงดินเพิ่นอยู่นาแห่งก็งาม ดินเพิ่นอยู่นาแห่งก็งาม ติดกับดินพอลล่าล็อกแรกอยู่นะ ตกลงกันจะสิเปลี่ยนดินอยู่ ใครแต่พี่น้องนางเว้าง่ายยังบ่ได้ยากดอก จะปลูกครั้งใหม่ โอ้ ถมดินนี่เบิดหลายรถเติบเด้อนี่
เดี๋ยวเขาก่อน 40 พี่นาบ่ได้จังสิโคนถมใหม่
ย่อไว้บ่นี่นะ
เด็กสิย่อไว้เดี๋ยวสิเอาดินเขาก่อนให้มันแจบ เขาขึ้นเล่าจังสิปรุง
อ๋อ
ฉันบ่แจบได้คันเฮานั่น สะสะแล้วก็สิ
ถมพอพี่มันก็กว้างแล้วแบบนี้
บัดนี้น่ะซ้ำสิจัดงาน
ถืกแล้วเฮ็ดเยินๆ ไปนั่นน่ะ เฮือนมันเฮ็ดใกล้ทางหลาย ข้างหลังยังเหลือบักกว้างๆหนึ่งเนาะ ปะมันแปนล่ะ คือว่าบักกว้างๆหนึ่ง แต่ก่อนบ่เคยเข้ามา คือว่าแคบๆ ปะมันแปนแล้วบักกว้างๆ มันคือจังว่า แห่งถมดินเพียงนี่บักกว้างๆได้นี่ มันแคบๆได้นี่นะ เฮาละเพื่อนมันบังไว้ แต่สังเกตคิดแต่ว่าข้างหลังน่ะแคบ มันเอาเฮือนออกมันหลุดบักกว้างๆหนึ่งดินนะ บ่ได้แคบจักดี เพราะแนวเฮือนตันไว้อยู่เนาะ
ผู้บอกคนก็จะบอก ข้อยก็บ่ได้จักนำเพิ่น
ชีวิตละคือลมหายใจ เป็นเฮือนของพี่ชายคนโตจ้าพี่น้อง พี่น้องนางน่ะมีลูกผู้ละสองคน สองคน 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 มีแต่นางล่ะค่ะ <laughs> มีลูกสองสุคนนะคะ ส่วนอ้ายคนใหญ่นี่มีลูกสองคนก็เป็นลูกชาย เป็นลูกชายเบิดสอง ที่ดอกที่ดินยังกระแบ่งกันเบิดนั่นแหละพี่น้อง อยู่นอกก็ได้ล็อกไผล็อกมัน ได้ล็อกไผล็อกมัน อันนี้เพิ่นกำลังสิยอ ส่วนข้างนอกเราก็ตกลงกันแล้วนะจ๊ะ นางก็สิเฮ็ดเยินยาวเลย เสร็จเกษตรผสมผสานบัดนี้ หน่อไม้ก็สิปลูกเพิ่มอีกปีหน้า ปลูกกิมซุงเพิ่มอีกจัก 10 กอ มะพร้าวเพิ่มปลูก คิดก่อน โอ้ย ปล่อยโซลาร์เซลล์ลงนั่น เฮ็ดคลองใส่ไก่เนาะ เกษตรผสมผสานปลูกตูบน้อยอยู่ โอ้ย สับสิเย็น ก่อนอื่นต้องมีตังค์ก่อนนะคะ ก็ข้าวสามัคคี สบายที่ตายคนเฮือนข่อย มีผักครบทุกอย่าง ข่อยปลูกไว้ให้กิน อยากได้ออกไปเก็บเอาโลด ครบทุกอย่าง บ่ได้ยาก บ่ได้ยากซื้อ
ซื้อกินมาขนาดไข่
ซอกเปียงหน้าเห็นครบเบิด
ไข่มันเหี่ยว
ไข่
แล้วคน อยู่เฮือนต้องกินอิ่มกินเต็มๆ นั่นนี่แหละว่ามันต้องเต็มเต็ม พอเด้อ ถึงจังหวะ
แซ่บอบไก่นะ แซ่บบ่เคี่ยวอบไก่นะ
ความรู้แล้ว
แต่สุดนอนหิวยังไม่ผู้ใดอ่ะ ฮะ นี่
อยากกินหลายมันน่ะ อยากกินแม่หนูลูกเดียวมันน่ะเขาบ่ได้อยากกิน
แม่มาจากกรุงเทพฯ เด้ออ๋อม สิ้นเดือน
โอ้ย ปานน่ะพ่อเพิ่นบักปืด มาแล้วนะน้ำคู่คน
อีหยัง
เอามาแต่พ่อเพิ่นตะกี้ โอ้ย กูเบื่อบักปืดกับหมาเด้ ผัว
ตอนมากรุงเทพฯ มันสิแตก มันก็ยังส่ำเก่าอยู่ แตกหน่อยหนึ่ง กับบักแฮบไปสูงกว่ากันวะ
ตุ่มก็ได้
ใส่ครีมยังออกเดี๋ยวนี้นะ
ใส่ครีมน้ำหมอ
หมอแห่งกะเลีย ต้มแท้ๆ ดีแล้ว ก็ว่าได้ต้นแล้ว ใครเลยอยากได้แต่ก่อนเนี่ยเรายังยาวเลยเราเจ็บขา เศร้าแล้วเจ็บขาแล้วบ่
ลุงตองน่ะก็ลงแฮง
พ่อกุ้งก็ลงแฮงเนาะ
มันลงวาบๆ นะ คลำได้
ว่าลุงตองลงแฮงเลยเพิ่นจึงว่า
พ่อกุ้งก็ลงได้ พ่อกุ้งก็จ่อยแฮง
แล้วถอดเสื้อลงแฮงเราอ้วน
คือลุงพลนี่นะ
อันนี้ยังบ่แปลกว่าได้คนน้อยแล้วเนาะ ผู้คนอ้วนลงที่มันตะตกใจ
เห็นนั่นแหละช่วงนั้นก็เราก็บ่ได้จ่อยแล้วอ้วน เห็นแล้วว่าช่วงแล้วมันก็บ่ได้เห็นเพิ่นแล้ว จะอยู่ไสได้บ่
มันช่วงแล้วมัน
เซาเจ็บแล้วขานะบ่ เซาแล้วบ่ เซาขา
มันเมื่อยก็มันเมื่อยกูยามแลงมาแล้ว
เมื่อยเบาหวาน
เมื่อยมันบ่สมดุลเจ้าก็ได้คำว่าเบาหวาน
กูว่าเป็นหยังคือเมื่อย
เขาได้เก่งกว่าน่ะ
กินไปเคี้ยวได้จังหวะเคี้ยว
เอายัง โอ้ย บ่ได้เอาเด้ บ่ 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 เห็ด
โลเท่าก็เล็กนะ
แดง ไปไปไป
โล 4,000 โอ้ เขียวได้เล็กกว่ามึงนี่ แฮปมึงเฮียนห้องใดนะแฮป
ฮะ
เฮียนห้องใด
ม.2
40,000 มันก็ได้เด้อ สี่ละหั่น
อันนี้อ้ายคนรองนะคะ อันนี้พี่ชายคนรอง อันนี้พี่สาว มื้อนี้เกือบครบคนเลย แล้วก็พี่ชายสิพาเบิ่งพี่ชายคนโต โอ้ย ค่าไฟเท่าใดคะ สิพาเบิ่งอ้ายคนใหญ่ คนที่ดังเมื่อกี้อ้ายคนรอง แล้วก็รองมาก็เอื้อย อีกคนหนึ่งไปอยู่เมืองหินบูน แล้วก็พอลล่า แล้วก็บอกปีศา เจ้าของเฮือนนี่คืออ้ายคนโตนะคะ ซื้อของมาฝากให้ผู้ใดวะ ซื้อของให้ผู้ใดวะ เอ๊ะ อันนี้คืออ้ายคนใหญ่นะ ไปเบิ่งค่าไฟก่อนเด้อ เท่าใดค่าไฟ อันนี้คือเฮือนบ่าวปีศา อันนี้เฮือนพี่สาว เฮือนพี่ชาย เฮือนน้าอยู่ใน เท่าใด
690,000
690,000 690,000 พันกับจักบาทวะ จะไล่เท่าใด
ไล่แต่ 600,000
600,000 กับ 1,000 90,000 ไปซะ กีบก็บ่มีเลย จักตัวแรกเป็นกีบเอาไว้ หก
1,150 บาท
1,150 บาท ปาด ค่าไฟ 1,150 บาท พี่น้อง โพดโพ โพดบักแตง
เป็นราคาเลย ที่ราคาของเจ๊ห้าราคา
ขึ้นราคาบ่ โพดโพ 600,000 ปลาย ค่าไฟ 600,000 ตีเป็น 700,000 1,100 เป็นเงินบาท 1,150 บาท แพงพี่น้อง แพง เดือนที่แล้ว 400,000 ขึ้นมา 200,000 เกือบ 300,000 คือว่าแหละ ตู้แช่ ตู้เย็น ปั๊มส่งน้ำ ปั๊มไดน้ำ ขึ้นมาปั๊มหดผัก แต่ละมื้อใส่ไฟแฮงแล้ว แอร์อีก everything แพงขนาด ถ้าต้นไม้มีฮ่มมีเย็นมันจะออกแต่เฮือนได้ ค่าไฟมันเท่าไหร่
60 กว่าพัน
60 พัน บ่ฮอดร้อย ค่อยทำลายสถิติ พี่น้อง โอ้ย ไผว่าอยู่บ้านนอกบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มื้อนี้ก็โดนค่าไฟไป 1,150 ไปเปลี่ยนใส่รถอีก กับน้ำมันเครื่อง 250 เป็น 1,500 บาท การที่เฮามีเฮือน มีซาน มีรถ มีหยัง พี่น้อง ค่าใช้จ่ายหลายเลย เดือนหนึ่งตกหลายเลย ค่านั่นค่านี่ โอ้ จอกๆ แจ๊กๆ โอ้ ไผว่าบ้านนอกบ่มีค่าใช้จ่าย จักหน่อยค่านั่นค่านี่ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ค่ากินค่าอยู่ของก็แพง อิหยังก็แพง เงิน 1,000 เข้าตลาดได้ของบ่กี่อย่างเอง ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เมื่อยม้อย เงินก็หายาก โอ้ย หมดเงินไปแล้ว 1,500 ค่ะวันนี้จ้า เบาๆ จะมาซื้อของอยู่ของกินอีกนะคะ ไปตลาดก็ได้นิดเดียวจ้า ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ